สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยสิพามาเฮ็ดปลาแดกบองจ้า มื้อนี้เป็นปลาแดกบองแบบสุกเด้อจ้า หรือจะเรียกภาษากลางปลาร้าบองแบบสุก หรือว่าปลาร้าสับแบบสุกจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็มาเตรียมเครื่องของเฮาก่อน ก็เอาหัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไปคั่วให้มันสุกหอมจ้า มื้อนี้เป็นแบบสุกเนาะ วัตถุดิบทุกอย่างก็ต้องเฮ็ดให้สุกจ้า แต่ว่าอย่าให้มันไหม้เด้อจ้า เพราะว่าเวลาไปตำแจ่วเดี๋ยวมันจะขมเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าแก่จ้า อันนี้ตะไคร้ซอย คั่วลงไปเลย แล้วก็มีใบมะกรูดซอยนิดหน่อยจ้า คั่วไปพร้อมกัน มื้อนี้แจ่วบองสิใส่ปลาแดกสับนี่ประมาณครึ่งโลจ้ะ อันเครื่องสมุนไพรเฮานี่ก็ใส่ครึ่งโลส่ำกันเนาะ อันนี้เป็นกระถินน้อยตวงเอาเด้อจ้ะ อ่า อันนี้ก็คั่วสุกแล้ว อันนี้ก็เป็นบักพริกแห้งจ้ะ เฮาก็เอามาคั่วคั่วให้มันสุกหอมเนาะ เวลาไปตำแจ่วมันสิได้หอมสิได้แซ่บจ้า ความเผ็ดนี่ก็ตามความมักเด้อจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายใส่หลาย ผู้ใดมักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็เริ่มตำบักพริกก่อนเลยจ้ะ ตำให้มุ่นเลยจ้ะ ผู้ใดอยากเอาใส่เครื่องปั่นก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อย คือส่วนตัวกระถินน้อยกระถินน้อยสิมักตำเอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ รู้สึกว่ามันจะได้ความหอมหลายกว่าการปั่นเนาะ แต่ว่าการปั่นมันก็สิสะดวกสบายจ้ะ บ่เมื่อย อ่า เราก็ตำพริกเสร็จแล้วเราก็แยกเก็บไว้ก่อน ทีนี้เราก็เอาพวกเครื่องสมุนไพรที่เราคั่วไว้ลงไปตำให้ละเอียดเข้ากันเลยจ้า ถ้าสมมุติว่าเอาใส่เครื่องปั่นจ้ะ พวกส่วนผสมต่างๆมันสิละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ เวลากินเวลาหยังก็แล้วแต่ความมัก แต่ว่าส่วนตัวกระถินน้อยก็คือ เราตำประมาณเนี้ยให้มันเหลือตอนกระเทียมตอนนั้นตอนนี้พอได้ยำเวลาจ้ำมันสิได้กลิ่นได้ความหอมของสมุนไพรได้อรรถรสเวลากิน อันนี้เป็นปลาร้าสับ มื้อนี้กระถินน้อยขออภัยหลายๆบ่ได้สับให้เบิ่งจ้ะ อัน ปลาแดกสับถ้าจะให้แซ่บที่สุดสำหรับความกระถิน อ่า ความรู้สึกกระถินน้อยสิเป็นปลาร้าปลากระดีจ้ะ หรือว่าบ้านเราเอิ้นว่าอิหยังปลากระเดิดบ่ เราก็สับให้ละเอียดเลยจ้ะ เอาพวกก้างพวกอิหยังให้มันละเอียดเลยเนาะ บางคนเพิ่นก็สิไปปั่นเอาจ้ะ ทีนี้ สูตรกระถินน้อยก็คือกระถินน้อยสิเอาส่วนผสมทุกอย่างมาตำให้มันเข้ากันในครกก่อนเนาะ แล้วจั่งเอาไปผัด มันสิเข้าน้ำเข้าเนื้อ แล้วก็มันสิได้ความนัวความอิหยังปรุงรสได้ง่ายขึ้นเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ตำปลาแดกของเราแล้วก็ใส่กับเครื่องสมุนไพรให้เข้ากันก่อน อ่า ขวดครกจักหน่อยเพื่อความสวยงามจ้ะ ทีนี้เราก็เอาพริกป่นที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป มื้อนี้กระถินน้อยจะเฮ็ด อ่า รสชาติความเผ็ดนี่คือพอดีพอดีเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่เพิ่นกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะ อันนี้เครื่องปรุงก็จะมีแค่ผงนัวจ้ะที่ใส่เพิ่มเข้าไป อันนี้บ่หลายเด้อจ้ะ มันซูมใกล้ซื่อๆเนาะ บางคนอาจจะอยากใส่น้ำตาล หรืออยากจะใส่น้ำบักขามเปียกก็สามารถใส่ได้จ้ะ น้ำบักขามเปียกนี่แนะนำให้เอาไปต้มก่อนเนาะ มันสิได้เก็บไว้โดนๆเนาะจ้ะ แต่ว่าส่วนตัวกระถินน้อยเวลาเฮ็ดปลาแดกบองสิเอาแบบ รสชาติบ้านๆบ้านนาเราแบบนี้เลยจ้ะ บ่หวานบ่ส้มเนาะ จะเอาแบบ ความนัวของปลาแดกแล้วก็ตัดรสชาติด้วยผงชูรสนิดหน่อย ถ้าผู้ใดอยากได้กินแบบดิบ อันนี้ก็คือพร้อมกินได้เลยเด้อจ้ะ ปลาแดกบองแบบดิบเนาะ อันแบบดิบนี่ถ้าเก็บในตู้เย็นจะเก็บได้ประมาณ หนึ่งถึงสองสัปดาห์จ้ะ จากที่กระถินน้อยเคยเก็บมาเนาะ ทีนี้เราสิเฮ็ดแบบสุก เราก็เอามาผัด ขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำมันลงกระทะก่อน บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ เอาพอเคลือบๆผิวกระทะเนาะ เวลาผัดมันจะได้บ่ไหม้ ก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนก่อน ใส่ไฟอ่อนๆเด้อจ้า บ่ต้องใส่ไฟแรงเนาะ ทีนี้ก็เอาปลาแดกบองที่เราตำเสร็จเรียบร้อยนี่ลงไปผัดจ้ะ ผัดไปประมาณจัก สี่ถึงห้านาทีก็ได้จ้ะ ก็คือสังเกตว่าเออให้ปลาแดกให้เครื่องอิหยังมันสุกเข้ากันเนาะ อันนี้ติดทัพพีนิดหน่อยก็ขวดขวดออกจักหน่อยจ้ะ อ่า ทีนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ผัดจนมันหอมมันอันนี้จ้ะ มันสิมีความหอมความอิหยังออกมาเนาะ เอ่อ การผัดถ้าเกิดบ่ใส่น้ำมันนี่มันมันจะติดกระทะแล้วมันมันสิเก็บได้บ่ค่อยโดนส่ำใส่น้ำมันจ้ะ ถ้าใส่น้ำมันนี่สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นนี่ได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยเด้อจ้ะ ผู้ใดแบบไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยจั่งซี้จะเฮ็ดไปไว้ท่ากินเนาะ ยามเฮ็ดงานมาเมื่อยๆจกข้าวเหนียวมาจ้ำจั่งซี้จ้ะ เก็บไว้ได้โดนเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ อันนี้ก็เริ่มผัดเริ่มได้ที่แล้วเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นปิ้งปีกไก่ที่กระถินน้อยไปได้มาจากหน้าร้านหมอลำเมื่อคืนนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็นปลาแดดเดียวที่อีแม่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นเนื้อแดดเดียวพ่อน้อยซอยเดิมเฮ็ดไว้ให้จ้ะ เฮาก็มาย่างมาปิ้งกินคู่กันกับปลาแดกบองของเฮา ปิ้งปีกไก่ในตำนานนี่คิดว่าหลายๆคนจะต้องเคยกินจ้ะ ผู้ใดไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งหนังไปเที่ยวงานวัดมีขายแน่นอน อันนี้ไม้ละห้าบาทจ้ากระถินน้อยซื้อมา นี่ปิ้งซี้นแห้งของเฮา เนื้อแดดเดียวพ่อน้อยซอยเดิม แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดขายเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าเฮ็ดขายจะบอกอีกเทื่อนึงเนาะ นี่ก็จะมีติดมันนิดๆ หอมๆเลยจ้ะ นี่เครื่องเคียงของเฮากินคู่กับปลาแดกบองในมื้อนี้จ้า ก่อนกินเฮาก็โรยใบมะกรูดเพิ่มลงไปจักหน่อยก็ได้จ้ะ เพื่อความหอมความแซ่บเนาะ มาเด้อมาเด้อจ้า ไผสิกินปลาแดกบองกับกระถินน้อย พายติบข้าวมาเลย เอาข้าวคำใหญ่ๆคุยลงไป หรือผู้ใดจะบ่กินข้าวเหนียวเนาะ กินคลุกกับข้าวเจ้าจั่งซี้ก็แซ่บเด้อจ้ะ ข้าวคลุกปลาร้าสับไข่ต้มจั่งซี้บ่ เป็นอาหารลดหุ่นได้เลยเด้อจ้ะ ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้ ลองเบิ่งสามารถเก็บไว้ได้โดนจ้า บ่บูดบ่เสียแน่นอนเนาะ แต่ว่าสูตรหรือรสชาติผู้ใดอยากจะพลิกแพลงจากกระถินน้อยก็ได้จ้า การเฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายโตเนาะ บ่แม่นว่าข้อยถูกเจ้าผิดอิหยังซี้เป็นไปบ่ได้จ้า ทุกคนมันมีรสชาติความแซ่บของปากเจ้าของอยู่แล้ว สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กระถินน้อยเด้อ บ๊ายบาย